สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด เอาแล้วงานนี้ยุ่งละสิ ดาบนั้นคืนสนองย้อนศรกิจการนิสิต สภานิสิตจุฬาชงสอบย้อนหลังคณาจารย์จุฬาเชื่อมโยงกับกปปส.โดยเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน ปี 2564 นาย ทิติ ชีวชรัตน์ประธานสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ส่งหนังสือยื่นต่อสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาเพื่อเสนอความเห็นต่อกิจการของมหาวิทยาลัย ตามข้อที่ 19.5 แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าด้วยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พ.ศ. 2529 มีรายละเอียดดังนี้ ด้วยปรากฏว่าสำนักบริหารกิจการนิสิตได้เผยแพร่ประกาศสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทางเฟซบุ๊กเพจสำนักบริหารกิจการนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันพุธที่ 27 ตุลาคม โดยมีใจความสำคัญคือข่มขู่นิสิตที่ได้กระทำการใดๆ อันเป็นการกระทบกระเทือนต่อบุคคลที่เป็นที่เคารพเทิดทูนสักการะของผู้อื่น หรือไม่เคารพต่อความเห็นต่างว่าจะดำเนินการทางวินัยต่อนิสิตนั้น อาศัยอำนาจตามข้อ 19.5 แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ว่าด้วยสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พ.ศ. 2529 สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการประชุมครั้งที่ 4 ปีการศึกษา 2564 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 1 มีมติเห็นชอบเสนอแนะกิจการต่อมหาวิทยาลัย ให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ข้อที่ 1 งดเว้นการกระทำการใดๆ ที่เป็นการไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกผ่านแถลงการณ์ประกาศหรือหนังสือสิ่งพิมพ์ที่มีเนื้อหากระทบกระเทือนต่อนิสิตเพราะนิสิตทุกคน ต่างมีผู้ให้ความเคารพอยู่เสมอดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามที่สำนักบริหารกิจการนิสิตได้ประกาศไว้ข้างต้น มหาวิทยาลัยจึงควรกระทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้นิสิตพึงปฏิบัติตาม ข้อที่ 2 เคารพความเห็น ความเชื่อเลื่อมใส และสนับสนุนเสรีภาพในการแสดงออกของนิสิตอย่างแท้จริง ดังที่สำนักบริหารกิจการนิสิตได้แสดงเจตจำนงไว้ในประกาศข้างต้น ซึ่งรวมไปถึงยุติการคุกคาม ข่มขู่ ขัดขวางและหรือบังคับให้นิสิตกระทำการ หรืองดเว้นการกระทำการใดๆ ที่ไม่ขัดต่อจริยธรรมสากล ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการทางวินัยนิสิต การอนุญาตให้ใช้สถานที่ของมหาวิทยาลัย หรือการอนุมัติเงินทุนสนับสนุนของมหาวิทยาลัย ข้อที่ 3 เปิดการสอบสวนความเกี่ยวข้องของคณาจารย์และบุคลากรที่มีความเชื่อมโยงต่อการชุมนุมคณะกรรมการประชาชนเพื่อการเปลี่ยนแปลงปฏิรูปประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่สมบูรณ์แบบ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือกปปส.ในปี พ.ศ. 2556 ถึง 2557 ซึ่งเป็นการชุมนุมที่นำไปสู่การล้มล้างรัฐบาลที่มาจากระบอบประชาธิปไตย อันเป็นการแสดงความไม่เคารพต่อความเห็นต่างของประชาชนส่วนมากในประเทศ โดยให้มหาวิทยาลัยดำเนินการกล่อมเกลาให้คณาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเหล่านั้นให้อยู่ในครรลองของหลักความรู้คู่คุณธรรม ดังที่สำนักบริหารกิจการนิสิตได้ชี้แจงไว้ในประกาศข้างต้น เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับการประพฤติตนของนิสิตสืบไป ข้อที่ 4 กำชับดูแลให้สำนักบริหารกิจการนิสิตปฏิบัติงานโดยรักษาชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย ไม่ดำเนินการใดๆให้เกิดความแตกสามัคคี ทำลายความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือทำลายชื่อเสียงเกียรติคุณของมหาวิทยาลัย ดังที่มหาวิทยาลัยบัญญัติไว้ในข้อที่ 6 แห่งระเบียบจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยว่าด้วยวินัยนิสิต พ.ศ. 2527 ทั้งนี้เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับการประพฤติตนของนิสิตสืบไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาดำเนินการด้วย โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ต้องอย่างนี้ค่ะ สุดยอดสภานิสิตจุฬาสุดยอดจริงๆ ต้องย้อนศรมันซะบ้าง อย่าให้มันมีที่ยืนเลย คณาจารย์สายสลิ่มได้ตำแหน่งมาด้วยเหตุผลทางระบบอุปถัมภ์ความคิดความอ่านจึงไม่อยู่ในกฎคุณธรรมซะเลย อยากเห็นเหมือนกันนะ พวกนักวิชาการจะมีความจิตสำนึกและความรับผิดชอบกันบ้างไหม จัดหนักเลยค่ะ หมั่นไส้พวกมัน มันน่าชูคอมานานแล้ว ตาต่อตา ฟันต่อฟัน จะสอบนักศึกษา เจอเขาสอบกลับซะบ้าง สะใจสุดๆไปเลย จัดให้เต็มที่ อย่าให้มันมีที่ยืน สังคมประชาธิปไตย ไม่ชอบเผด็จการทหารครับ งานนี้มีระทึก ยังไม่ทันลงนายก ก็สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่แล้ว ฝ่ายตรงข้ามทักษิณดิ้นกันหนัก เพื่อไทยเปิดตัวอุ๊งอิ๊ง ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาด แต่สร้างความหวั่นไหวให้กับฝ่ายต่อต้านทักษิณ จากกรณีที่แพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งบุตรสาวคนเล็กของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้เปิดตัว เป็นประธานคณะที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรม ในการประชุมใหญ่สามัญประจำปี 2564 ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 28 ตุลาคม ซึ่งทำให้แพทองธารถือเป็นสมาชิกในตระกูลชินวัตรคนที่ 4 ที่เข้าสู่เส้นทางการเมือง ต่อจากคุณทักษิณชินวัตร ผู้เป็นบิดา และคุณสมชัยวงศ์สวัสดิ์ อดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นอาเขยและอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร ผู้เป็นอา ล่าสุด นายสมชัย ศรีสุทธิยากร อดีตกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.ได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก โดยได้ระบุว่า อยู่ในที่แจ้งต้องไม่กลัวแดดฝน การเปิดตัวของทายาทแห่งตระกูลชินวัตร ไม่ใช่ยุทธศาสตร์ที่ผิดพลาด แต่กลับเป็นยุทธศาสตร์ที่สร้างความหวั่นไหวให้แก่นักการเมืองฝ่ายตรงข้าม และผู้ที่ต่อต้านทักษิณเป็นอย่างยิ่ง หากไม่กลัว ไม่หวั่นไหว เสียงสะท้อนกลับเพื่อดิสเครดิต บูลลี่ หรือการขุดค้นเรื่องราวในอดีตมากมายสารพัดจะไม่เกิดขึ้น ไม่ผิดอะไรที่คนที่มีความพร้อมจะก้าวเข้าสู่การเมือง ยิ่งเป็นการเข้าสู่ด้วยการเลือกตั้งให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน ไม่น่าละอายเท่าคนที่พร้อมด้วยอาวุธและฉ้อฉลด้วยวิธีการทางกฎหมาย สร้างกลไกสารพัดทางการเมือง แทรกแซงองค์กรอิสระ มีวุฒิสภาที่แต่งตั้งกับมือมาสร้างความได้เปรียบทางการเมือง และค้ำจุนอำนาจของตน การเปิดตัวของทายาทตระกูลชินวัตรจึงเป็นเส้นทางที่ถูกต้องชอบธรรม และน่าภาคภูมิใจ กว่าการยึดอำนาจแล้วสืบทอดเป็นร้อยเท่าพันทวี เพราะท้ายที่สุดก็คือ สิ่งที่ประชาชนจะตัดสินว่าจะเอาหรือไม่เอาเขาจากสิ่งที่แสดงออกให้ประชาชนรับรู้ หากเห็นว่าสามารถก็เลือก ไม่เข้าท่าก็อย่าเลือก ยังชื่นชม จดจำผลงานของคุณทักษิณก็เลือก หากยังฝังใจ ว่าเขาโกงชาติบ้านเมืองก็อย่าเลือก นี่คือเส้นทางของประชาธิปไตย ไม่มีความจำเป็นใดที่ต้องรีบด้อยค่าคนที่อาสามาทำงานแก่บ้านเมือง อย่างนี้ใครจะมาทำงานการเมือง สำหรับคุณอุ๊งอิ๊งจากนี้ชีวิตย่อมเปลี่ยน ชีวิตส่วนตัวจะหดหาย การเป็นคนสาธารณะต้องวางตัวลำบากขึ้น และต้องพร้อมรับคำวิจารณ์ และอดทนต่อการเสียดสีเสียดทางต่างๆ แต่ดูจากแววตาและคำพูดที่น้องพูดในวันนั้น เชื่อว่าน้องทำได้ ขอให้กำลังใจ และต้อนรับสู่เส้นทางการเมือง โดยหวังว่าประเทศจะมีนักการเมืองที่มีคุณภาพ เพิ่มขึ้นอีกคนครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น กราบอาจารย์นะคะ อย่างน้อยก็เป็นอีกท่านที่ตาสว่าง งานนี้สลิ่มดิ้นมากเลยล่ะครับ ลูกไม้หล่นใต้ต้นค่ะ ท่านทักษิณมอบกล่องดวงใจให้ประชาชน คนไทยตัดสินแล้วค่ะ ป้าเชียร์คุณอุ๊งอิ๊งค่ะ เธอแกร่งพอ เห็นด้วย ขอสนับสนุนนะคะ เลือดคุณพ่อเข้มข้นอย่างน้อย ถ้าได้เป็นรัฐบาล ประเทศไทยคงดีขึ้นไม่มากก็น้อย แต่หนักใจแทน ที่มานั่งใช้หนี้ก้อนโตที่เขาสร้างกันไว้ แต่ด้านเศรษฐกิจก็คงจะดีขึ้น ค้าขายกับต่างชาติได้ นักธุรกิจมาบริหารประเทศเขาจะรู้ช่องทางทำมาหาเงินค่ะ คงไม่กู้กู้กู้แบบนี้หรอก คนนี้เหมือนคุณทักษิณเป๊ะครับ ใจสู้ เลือดพ่อเข้มข้น เป็นกำลังใจให้ครับ สุดท้ายประชาชนจะตัดสินใจเองครับ วิสัยทัศน์คนรุ่นใหม่น่าจะดีครับอาจารย์ หากเห็นว่าสามารถก็เลือก ไม่เข้าท่าก็อย่าเลือก ยังชื่นชมจดจำผลงานคุณทักษิณก็เลือก นี่แหละครับ คือเส้นทางของประชาธิปไตย ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี